ไอ้นี่กันวันไหนมา จอดไว้เวลาเท่าไหร่วันไหนอะไรยังไงครับ
จอดไว้ คืนวันที่28 5 ทุ่ม
28 มิถุนายน
ครับผม 5 ทุ่มครับ
ตอน 5 ทุ่ม
แล้วก็ รถหายตอนช่วงตี 3:28
เรามาดูกล้องอะนะ
ผมมารู้ตัวอีกทีตอน11 โมงเช้า
11 โมงเช้า
ครับผม
อ๋อแล้วเราไปขอดูกล้องวงจรปิด
ใช่ครับแล้ว
เห็นอะไรบ้างในกล้องวงจรปิด
ก็เห็นคนร้าย3
เห็น
คน ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบครับ
อืม
แล้วก็มาขโมยรถ ใช่
อืมเราได้ล็อกคอไว้อย่างเดียว
ล็อกอย่างเดียวล็อกคออย่างเดียวเลยครับ
อืมแล้วเป็นรถยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรยังไงครับ
เวฟ 110i สีน้ำเงินล้อแม็กปี 2021 ครับ
มีแผ่นป้ายทะเบียนไหม
นี่ครับ
มีแผ่นป้ายทะเบียนอะไรครับ
3ไข่วอแหวน4061
3ขอไข่
วอแหวน
หัวแหวน
4061ครับ
4061 กรุงเทพ
ครับ กรุงเทพครับ
อ๋อ เขาใช้เวลาขโมยนานไหม
แป๊บเดียวพี่ไม่ถึงแบบนาที2 นาทีอ่ะ
อืม
คือหักคอปุ๊บลากรถไปเลยแล้วก็ไปต่อตรงข้างหน้าซอย
อืม
ใช่
ส่งหรือซื้อสด
ซื้อสดของผมซื้อสดแต่น้องอีกคนนึงอ่ะ เวฟมันเวฟ125ไม่ใช่รถของตัวเองด้วยไปยืมน้องอีกทีมาแล้วก็ไปรถผ่อน
เราซื้อมา เท่าไหร่
ตอนนั้นซื้อมา40,000 45,000 46,000
อืม แล้วแจ้งความไว้แล้ว
แจ้งมาแล้วเรียบร้อย
ตรงนี้ของโรงพักอะไรครับ
สภ.คลองห้าครับ
แล้วตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง
ตำรวจก็วันแรกก็มาดูกล้องวงจรปิดครับแล้วก็ดูจ้องวงจรปิดก็ทำตามหน้าที่เขาแต่ก็ทักไลน์ไปก็ยังไม่ตอบไม่อ่านอะไร
อืมแถวนี้หายบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อย อืมเห็นบอกว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
ใช่มีพี่ๆหลายๆคนครับในคลองหก ทักมาหาผมทาง Facebook อ่ะ
อืม
ว่า ก็โดนขโมยคันนี้บางคนก็ออกมาได้5 วันก็โดนขโมย
อืม
ครับ แล้วก็ขอถามเขาว่ารูปพรรณเหมือนคนในคลิปไหมครับเขาบอกว่าใช่ประมาณนี้
อืม ก็หายบ่อยลำบากไหมเราเรียนอยู่หรือว่าไง
ผมทำงานครับ
ทำงาน ทำงานอะไรครับเนี่ย
เป็นช่างซ่อมรถครับ
อ๋อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
รถยนต์ครับ
รถยนต์ ลำบากไหมนะ
ลำบากเลยครับ
ไม่รู้จะยังไง
ใช่
อืม อยากให้ตำรวจเขาตามจับไหม
ก็อยากนะผมว่าเดือดร้อนกันหลายคนนะ
เดือดร้อนกันหลายคน
ใช่
อืม
ได้คืนมาคันหนึ่ง
ได้ขึ้นมาคันหนึ่ง
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อคืนวันที่28เนี่ย
วันนั้น
หายกันเยอะ
คืนวันที่29
เออคือวันที่29
หาย3 คัน
สามคันรวดเลย
ใช่เวลาห่างกันคันละ1 ชั่วโมง
อืม
น้องคัน125ที่ซอยลำพูโดนก่อน แล้วก็มาตรงเนี้ยเยื้องๆกันไป110ไอสีเทาอีกคันหนึ่ง แล้วก็มารถผมคันสุดท้าย
อืม
ครับ